สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันพุธที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้แอดมินจะมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ เพราะว่าความชัดเจนจากกระทรวงการคลังมันยังไม่แบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังสามารถที่จะตีความได้ไปต่างๆนานา แต่เอาแหละ ในเมื่อข้อความหรือว่าความหมายมันยังกำกวมอยู่ สิ่งที่ผมจะพูดคือเรื่องของการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเก่าเฟสหนึ่งเฟสสอง แล้วก็กลุ่มที่ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง จากรายละเอียดที่มันถูกเปิดเผยนะครับ ทั้งฝากฝั่งของกระทรวงการคลัง แล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม เนี่ยมีการอัปเดตข้อมูลใหม่ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ผมก็ทำคลิปแนะนำไปแล้วประมาณ สอง คลิป แล้วที่จะมาเน้นย้ำในคลิปนี้เนี่ยก็เพื่อมาตอกย้ำให้ท่านผู้ชมพยายามอ่านและฟังข้อมูลจากภาครัฐเป็นหลัก อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่ภาครัฐหรือข้อมูลในช่วงเดือนพฤษภาคม หรือช่วงก่อนมติครม.วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ก่อนหน้านั้นใครจะพูดยังไงนายกรัฐมนตรีคลังโฆษกคลังรองนายกจะพูดอะไรให้ถือว่าเป็นโมฆะไปเลย ให้ดูข้อมูลปัจจุบันเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page สถานีข่าวกระทรวงการคลัง Facebook Page สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ หรือแม้กระทั่ง Facebook Page ไทยคู่ฟ้า และล่าสุดนะครับ ก็สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นี่คือข้อมูลอัปเดตล่าสุด สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ท่านผู้ชมจะต้องทำความเข้าใจก็คือคำถามที่บอกว่าคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองต้องลงทะเบียนไหมนะครับ ผมจะไม่ใช้คำว่าเฟสหนึ่งเฟสสองต้องลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังแต่ผมจะบอกท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่า ข้อความที่ถูกปรากฏอยู่ในเว็บไซต์คนละครึ่งนั้นนะครับ ขั้นตอนของการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ผมทำคลิปไปแล้วและย้ำอีกครั้งว่าทุกคนที่อยากจะลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสามท่านสามารถเลือกได้เลยว่าท่านจะลงทะเบียนทางช่องทางไหน หนึ่ง ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง อันนี้ท่านก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับ ไม่จำเป็น แต่ใครที่ต้องการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสามผ่านแอปเป๋าตัง ให้ท่านดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง ผูกบัญชี Gwallet สแกนใบหน้ายืนยันตัวตนได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะครับ เมื่อคืนนี้ผมลองทำแล้วตั้งแต่สี่ทุ่มกว่า คลิปผมอัปโหลดไปตอนเช้ามืด ท่านใดยังไม่ดูไปดูนะครับ ละเอียดยิบ ตั้งแต่เข้า Play Store ดาวน์โหลดติดตั้งสแกนใบหน้า ซึ่งการติดตั้งแอปเป๋าตัง ครั้งใหม่หรือว่าเวอร์ชั่นใหม่นี้จะต้องทำสองรอบ รอบแรกคือสแกนใบหน้าเพื่อเข้าสู่แอปเป๋าตัง รอบสองจะต้องสแกนใบหน้าเพื่อผูกบัญชี G-Wallet สองรอบครับ แต่บัตรประชาชนถ่ายครั้งเดียว นะไปดูรายละเอียดในคลิปที่ผมลงให้เมื่อเช้านะครับ วิธีติดตั้งแอปเป๋าตังทำเองได้ที่บ้านครับ ส่วนเรื่องของการยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ค่อยว่ากัน เพราะเรื่องนั้นมันยังกำกวมอยู่ สำหรับคนที่ต้องการลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตัง ก็มีคำถามความสงสัยขึ้นมาอีก เอ้า แล้วคนที่อยู่ในคนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองอย่างผมเนี่ยอยู่ในเฟสหนึ่งพี่สาวพี่เขยผมอยู่ในเฟสสองต้องลงทะเบียน หรือไม่ ข้อความที่ ถูกระบุเอาไว้ในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นั้นนะครับ เดี๋ยว ท่านผู้ชมลองเข้าไปดู เขาใช้คำว่า สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้โดย กดที่แบนเนอร์คนละครึ่ง นะครับ เดี๋ยวเช้าวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยเข้าไปในแอปเป๋าตังกดบัญชี G-Wallet นะครับ หน้าใช้งานหน้าสิทธิ์ หน้าสิทธิ์สวัสดิการของรัฐเนี่ย จะมีเมนูคนละครึ่งขึ้น กับเมนูเราชนะยังอยู่ เพราะว่าเมนูเราชนะจะสิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายนตอน ห้าทุ่ม เพราะฉะนั้นเมื่อมีเมนูคนละครึ่งปรากฏขึ้นมา เมื่อคืนนี้มันมาแวบหนึ่ง มันมาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง หลังเที่ยงคืนนะครับ ผมกำลังติดตั้งเข้าเครื่องคุณภรรยา นะครับ แต่ว่าตื่นเช้ามามันหาย หลายคนก็บอกว่าผมโกหก อ่ะก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันระบบมันยังไม่เสถียรแหละ เดี๋ยวคงผุผุโผล่ช่วงนี้ การลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังให้ท่านผู้ชมกดไปที่แบนเนอร์ โครงการคนละครึ่ง เพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการนี่ครับ ข้อความที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์คนละครึ่งเขียนเอาไว้แบบนี้ครับ คนไหนที่มีแอปเป๋าตังเขาไม่ได้แยกว่าอยู่ในคนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองไหม เคยอยู่ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันไหม เคยอยู่ในโครงการเราชนะไหม เคยอยู่ในโครงการมสามสิบสามเรารักกันไหม ทุกคนที่มีแอปเป๋าตังและรวมถึง คนที่เพิ่งดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังวันนี้พรุ่งนี้ด้วย นะครับ ใครก็ตามที่ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังใหม่ หรือจะพูดให้เข้าใจแบบง่ายๆไม่ต้องสับสนเลยก็คือ ทุกคนที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังในมือถือ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโครงการไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในคนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองหรือเปล่า ไม่ต้องแยกกลุ่ม เอาเป็นว่าเปิดมือถือมา มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่ในมือ คุณยืนยันตัวตนผูกบัญชี G-Wallet เรียบร้อย วันที่ สิบสี่ ให้คุณเข้ามาที่แอปเป๋าตัง กดไปที่ G-Wallet และก็จะเจอแบนเนอร์คนละครึ่ง คุณก็กดเข้าไป ทีนี้ ขั้นตอนการกดเข้าไปที่แบนเนอร์คนละครึ่งนั้นเนี่ย กระทรวงการคลังยังไม่ได้เปิดเผยออกมา นะครับยังไม่มีรูปภาพสไลด์รูปภาพตัวอย่างให้ดูว่าเมื่อกดแบนเนอร์คนละครึ่งแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะ กระทรวงการคลังไม่ได้ใช้คำว่ากดยืนยันรับสิทธิ์ท่านผู้ชมอย่าสับสนนะครับกระทรวงการคลังหรือว่าในเว็บไซต์คนละครึ่งไม่ได้ใช้คำว่ากดคนเก่าเพียงแค่กดยืนยันรับสิทธิ์ก็ได้แล้วไม่ใช่ครับเขาใช้คำว่ากดที่แบนเนอร์คนละครึ่งเพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการ นั่นแสดงว่า ถ้าคุณกดไม่ทันหรือคุณช้าคุณก็อาจจะอดไม่มีการล็อกโควต้าสิบห้าล้านคนเก่าแต่อย่างใด ส่วนคนใหม่ที่เพิ่งดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังวันนี้พรุ่งนี้ถ้าคุณเร็ว คุณก็ได้เช่นกัน นะครับดูจากเหตุผลนี้แล้วนะครับก็อาจจะ ตีความไปได้ว่าภาครัฐคงจะประเมินว่าถ้าหากพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนใหม่เนี่ยแห่ไปลงที่เว็บไซต์คนละครึ่งที่เดียว อาจจะทำให้แอปพลิเคชันล่มการแจ้งเตือนรหัส โอ ที พี อาจจะมีปัญหา นะครับโดยเฉพาะเครือข่ายบางเครือข่ายที่เคยมีปัญหามาแล้วในเฟสหนึ่งเฟสสอง นี่แหละครับ ประโยคเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าท่านผู้ชมแค่กดยืนยันรับสิทธิ์ก็ได้สิทธิ์แล้วไม่ใช่แต่จะต้องผ่านกระบวนการ กดที่แบนเนอร์คนละครึ่งเพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการแต่รูปแบบหน้าตาแบบฟอร์มนั้นเรายังไม่เห็นอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ ส่วนผลการแจ้งเตือนของคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตัง คลิปเมื่อเช้านี้ผมก็ทำให้แล้วนะครับมันจะมีรูปกระดิ่งอยู่ เข้าไปที่แอปเป๋าตังปุ๊บหน้าแรกเลยครับมันจะมีรูปกระดิ่งอยู่ข้างๆกับปุ่มที่สำหรับเอ่อออกจากระบบนะครับมุมบนขวามือจะมีปุ่มอยู่สองปุ่มนั่นแหละครับเขาจะแจ้งเตือนตรงนั้นภายในสามวันหลังจากที่เราลงลงทะเบียนสำเร็จนะครับ อันนี้คือกลุ่มแรก อีกกลุ่มหนึ่งถ้าใคร ยังไม่ได้ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับไม่มีแอปเป๋าตังในมือถือว่าอย่างนั้นเถอะ วันที่สิบสี่ท่านจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่งครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับท่านถึงจะสามารถลงสมัครได้ แล้วถ้าผ่านก็ค่อยดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังทีหลังอันนั้นก็ทำได้นะครับเพราะว่ากว่าจะเริ่มสิทธิ์นี้ก็อย่างเร็วคือหนึ่งกรกฎาคมอย่างช้าก็ต้องรอดูสถานการณ์โควิดด้วย เรื่องนี้ ก็เป็นที่แน่ชัดว่าคนที่มีแอปเป๋าตัง ท่านก็สามารถเลือกลงทะเบียนได้สองช่องทางเช่นกันนะครับก็คือลงผ่านแอปเป๋าตังกับลงคนละลงในเว็บไซต์คนละครึ่งนั่นแหละ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมพูดมาอยากจะให้ท่านผู้ชมเข้าใจเพียงแค่ว่า ไม่มีคำว่ากดยืนยันรับสิทธิ์นะครับไม่มีคำนี้แล้วกดยืนยันรับสิทธิ์ให้ท่านผู้ชม delete หรือว่าลบออกไปจากความทรงจำได้เลยตอนนี้ให้ใช้คำว่ากดที่แบนเนอร์หรือเมนูคนละครึ่งเพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการสำหรับคนที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกคน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งเฟสหนึ่งคนละครึ่งเฟสสองโครงการเราชนะมสามสิบสามเรารักกันหรือ คุณเพิ่งจะติดตั้ง แอปพลิเคชันเป๋าตังวันนี้ หรือว่าคุณเพิ่งจะดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนวันที่ สิบสี่ วันไหนก็ได้ ถ้าในมือถือคุณมีแอปเป๋าตังปุ๊บคุณสามารถลงทะเบียนในแอปเป๋าตังก็ได้ ลงทะเบียนในเว็บไซต์คนละครึ่งก็ได้ นะครับ แต่คนที่ไม่มีแอปเป๋าตังเลย ยังไม่ได้ติดตั้งอะไรเลย คุณต้องลงทะเบียนทางเว็บไซต์คนละครึ่งอย่างเดียวนะครับ ส่วนขั้นตอนการยืนยันตัวตนเมื่อคืนนี้ผมลองทำที่เครื่องของคุณภรรยา คือภรรยาผมไม่ได้เข้าร่วมโครงการของรัฐใดๆนะครับ คือเขามีบัตรสวัสดิการตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ให้เข้าใจได้ว่า การยืนยันตัวตนตอนนี้ยังสามารถทำผ่านมือถือได้เอง เห็นไหมครับ คลิปที่ผมอัปโหลดไปประมาณหกโมงเช้าได้มั้ง ท่านผู้ชมสามารถดูได้เลยนะครับ แต่ทำตั้งแต่เมื่อคืนสี่ทุ่มกว่านะครับ สแกนใบหน้ายืนยันตัวตนได้เรียบร้อยเข้าสู่บัญชี G-Wallet ได้ เข้าไปหน้าแอปเป๋าตังได้ เข้าไปหน้า G-Wallet ได้ นะครับ เห็นแบนเนอร์เราชนะแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคุณภรรยาผมไม่ได้สมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการนั่นแหละครับ ความชัดเจนอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นต่อไปนี้ให้ท่านผู้ชมเข้าใจใหม่ว่าคำว่ากดยืนยันรับสิทธิ์ของคนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองไม่มีแล้วนะครับ ให้ดีลิทลบออกไปจากความทรงจำทุกคนที่มีแอปเป๋าตังให้ใช้คำว่ารอกดที่แบนเนอร์หรือเมนูคนละครึ่ง ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเป็นต้นไป หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มเพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสาม นี่คือความหมายของมัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หากว่ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะนำมารายงานให้ทราบ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และก็อย่าลืมครับช่วยกันบอกต่อๆไปสำหรับท่านใดที่ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ก็จะได้ไม่สับสนและช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจเงินเยียวยาครับ เพราะว่าถ้ามีผมรายงานแน่นอนครับว่ามีผมไม่มีหมกเม็ดหรอกชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ โชคดีมีความสุขครับปลอดโรคปลอดภัยเจอกันใหม่สวัสดีครับ